ศูนย์ฝึกอบรมปฐมพยาบาลและสุขภาพอนามัย สภากาชาดไทยเสนอ Road Safety for Children ความปลอดภัยทางถนนสำหรับเด็ก ตอนการเดินเท้าและการข้ามถนน วันนี้พี่เจมส์จะพาน้องแยมเดินไปซื้อของอร่อยที่ตลาดฝั่งตรงข้ามหมู่บ้าน ระหว่างที่พาน้องเดินไปตามทาง พี่เจมส์ก็บอกกับน้องแยมว่า
น้องแยมจำไว้นะ เวลาที่เราเดินทางเท้า ถ้าทางเท้ามีฟุตบาทแบบที่เราเดินอยู่ เราต้องเดินชิดด้านในของทางเท้าแบบนี้ จะไม่เดินชิดขอบถนนเด็ดขาด แต่ถ้าทางเท้านั้นไม่มีฟุตบาท เราต้องเดินชิดขวาในทิศทางที่สวนกับรถที่วิ่งมา โดยเราจะต้องสบตากับคนขับได้ด้วย ถ้าเรามีเด็กเดินร่วมทาง อย่างน้องแยมมากับพี่ พี่จะจับมือน้องแยมให้แน่นแบบนี้ แล้วให้น้องเดินชิดด้านในของถนน เพื่อป้องกันน้องถูกรถเฉี่ยวชน ถ้ามากันหลายคนต้องเดินเรียงเดี่ยว ไม่เดินเรียงหน้ากระดานหรือเดินเป็นกลุ่ม เพราะอาจถูกรถที่วิ่งมาเฉี่ยวชนได้
น้องๆ คะ ถ้าเราต้องเดินถนนหรือทางเท้าตอนกลางคืนที่มีแสงสว่างน้อย เราต้องใส่เสื้อสีอ่อน สีที่ดูสว่าง เช่น สีขาว สีเหลือง ถ้ามีกระเป๋านักเรียน เป้ ก็ควรติดวัสดุสะท้อนแสง ก็จะช่วยให้คนขับเห็นเราชัดขึ้นนะคะ
เอาละตลาดอยู่ฝั่งโน้น เดี๋ยวพี่เจมส์จะพาน้องแยมข้ามถนนนะ เราไปตรงนั้นกัน มีเสาสัญญาณไฟคนข้าม พี่เจมส์จะกดแล้วนะ พอเรากดแล้วต้องรอ สีแดงเรายังข้ามไม่ได้ เพราะรถยังวิ่งอยู่ รอแป๊บ ไฟเขียวแล้วน้องแยม ข้ามได้แล้ว ไปกันเลย
นอกจากสัญญาณไฟสำหรับคนข้ามแล้ว สิ่งที่เราต้องสังเกตเวลาจะข้ามถนนก็คือ สัญญาณไฟสำหรับคนขับขี่ เขียว เหลือง แดง สีเขียวหมายถึงรถวิ่งได้ คนข้ามไม่ได้ สีเหลืองหมายถึงรถชะลอความเร็วและเตรียมหยุด สีแดงหมายถึงรถหยุด คนข้ามได้
น้องแยมจำไว้ให้ดีนะ เวลาข้ามถนน นอกจากใช้วิธีรอสัญญาณไฟข้ามแบบที่เราใช้ เราต้องข้ามบริเวณที่เป็นทางข้าม ข้ามตรงทางม้าลาย ใช้อุโมงค์ทางลอด และการใช้สะพานลอยคนข้าม เป็นวิธีการข้ามถนนที่ปลอดภัยที่สุด
ทางแยกส่วนใหญ่จะมีทางม้าลาย เวลาที่เราจะข้ามทางม้าลาย เราต้องหยุดรอบนทางเท้าก่อน มองขวา ซ้าย ขวา ให้แน่ใจว่ารถที่วิ่งผ่านมาหยุด หรือไม่มีรถผ่านมา หรือรถอยู่ในระยะไกล เราค่อยเดินข้าม ถนนใหญ่ๆจะมีเกาะกลาง วิธีข้ามที่ถูกต้อง เราต้องข้ามทีละครึ่งถนน โดยเราจะหยุดยืนรอบริเวณเกาะกลางถนนก่อน แล้วค่อยข้ามเมื่อไม่มีรถ
ใกล้ถึงตลาดแล้ว เดี๋ยวถึงตลาดน้องแยมอยากกินอะไร พี่เจมส์จัดให้เต็มที่ ผู้ชายคนนั้นเขาประมาทมากนะน้องแยม อย่างที่พี่เจมส์บอก เวลาจะข้ามถนนต้องข้ามตรงจุดที่ข้ามได้อย่างปลอดภัย แต่นี่เขาอยากข้ามตรงไหน สะดวกแบบนี้ก็ข้ามเลย แล้วไม่ได้เดินข้ามปกติ เดินไปคุยโทรศัพท์ไปด้วย ไม่ได้มองว่ามีรถผ่านมาเลย โชคดีของเขาที่รถเบรกทัน ถ้าเบรกไม่ทันโดนรถชนแน่นอน น้องๆทุกคน เวลาจะข้ามถนนอย่าลืมทำตามที่พี่เจมส์บอกนะครับ ห้ามประมาทเด็ดขาด เพราะประมาทเพียงนิดอาจเสี่ยงถึงชีวิตได้เลยนะครับ ถึงตลาดแล้วน้องแยม เราไปซื้อขนมกัน น้องแยมอยากกินอะไร บอกพี่เจมส์ได้เลย